สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ Excellent Center วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมโดยครูชลัดดายิ้มเยื้อนนะคะ วันนี้นะคะครูมีเมนูขนมไทยพื้นบ้านนะคะ มาให้ได้เรียนรู้กันนะคะ ก็คือชื่อว่าขนมสายบัวค่ะ ขนมสายบัวหลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนะคะ แต่เป็นขนมไทยพื้นบ้านที่อยู่ในตระกูลเดียวกับขนมนึ่งนะคะ ที่อยู่กับพวกคล้ายกับขนมกล้วย ขนมมัน ขนมฟักทองค่ะ เพียงแต่ว่าเราไม่ใส่กล้วยไม่ใส่ฟักทองนะคะ เรามาใช้สายบัวเท่านั้นเอง ทีนี้ตัวสายบัวนะคะเป็นยังไง สายบัวก็คือมาจากบัวสายค่ะ ที่เราเอาตัวโคนตัวสายของเขาเนี่ยค่ะ มาล้างทำความสะอาดนะคะ สายบัวมีข้อควรระวังอยู่ค่ะว่าเราจะต้องมาล้างดินโคลนให้สะอาดนะคะ แล้วเราปอกเปลือกนะคะ เอาส่วนที่เป็นเปลือกสีๆนะคะ ที่แข็งๆหรือเป็นใยเนี่ยออกก่อนนะคะ แล้วมาล้างแช่น้ำเกลือนานประมาณ 5-15 นาทีนะคะ เพื่อให้ ดินโคลนนะคะ แล้วก็ยางที่อยู่ในตัวสายบัวเนี่ยหลุดออกค่ะ เวลาล้างนะคะ เวลาล้างเนี่ยให้ขยำหลายๆรอบนะคะ ขยำบีบน้ำออกหลายๆ ครั้งนะคะ เพื่อให้หมดความเค็มของน้ำเกลือนะคะ เราก็จะได้สายบัวที่สามารถมาทำขนมได้ค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของขนมสายบัวกันนะคะ ส่วนแรกนะคะก็คือแป้ง เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็แป้งเท้า กะทิ เกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ อันนี้คือสายบัวที่ครูขยำกับน้ำเกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่วนขนมกันค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำขนมสายบัวนะคะ จะไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่แป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว น้ำกะทินะคะ นวดก่อนนะคะ ใส่ทีละน้อยๆนะคะ นวดนะคะ เราจะนวดจนกว่าแป้งเราจะไม่จับตัว โทษทีจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็นวดจนกว่าจะเนียนไม่ติดมือ นะคะ เราจะนวดจนกว่าจะไม่ติดมือนะคะ สาเหตุที่เรานวดแป้งกับน้ำกะทิก่อนนะคะ เพื่อให้แป้งข้าวเหนียวเนี่ยมีความเหนียวนุ่มมากขึ้นนะคะ ขนมเราจะได้เซ็ตตัวนะคะ และมีความนุ่มนวลมากขึ้นค่ะ ถ้าใครไม่อยากให้ขนมเรามีความแข็งมากนะคะเราสามารถลดส่วนผสมของแป้งเท้าเยม่อมได้เพราะคุณสมบัติของแป้งเท้าเยม่อมนะคะ จะทำให้ขนมเราเนี่ย เซ็ตตัวแข็งค่ะ ระหว่างนวดนะคะเราสามารถระหว่างนี้นะคะเราเติมนะคะเราสามารถเติมน้ำตาลนะคะแล้วก็เกลือป่นได้เลยนะคะน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ เราจะนวดไปผสมไปเรื่อยๆนะคะถ้าแป้งเหลวไม่ต้องตกใจนะคะเพราะเดี๋ยวยังไงเราจะต้องใส่ตัวหางกะทิที่เหลือทั้งหมดค่ะ เราจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้น้ำตาลที่ครูใช้เนี่ยจะค่อนข้างมีความแข็งนิดนึงนะคะเราสามารถใช้น้ำตาลที่มีความอ่อนตัวมากกว่านี้ก็ได้นะคะแต่อย่าไปเลือกน้ำตาลที่มีสี เหลืองๆมากๆนะคะอันนั้นจะไม่เหมาะเอามาทำขนมไทยนะคะจะเหมาะไปสำหรับที่เขาใช้ในการทำพวกอาหารแล้วก็พวกส้มตำนะคะที่เราเคยเห็นตามท้องตลาดนะคะ อันนี้ครูจะใช้กะทินะคะช่วยเติม ลงไปช่วยให้น้ำตาลละลายตัวเร็วขึ้นนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะส่วนผสมของแป้งของครูนะคะน้ำตาลก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะใส่ส่วนที่เราทำเตรียมเอาไว้ก็คือตัวสายบัวนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะพร้อมใส่พิมพ์ลงในพิมพ์ภาชนะนะคะที่เราจะใช้ขึ้นนึ่งค่ะวันนี้นะคะครูเลือกใช้นะคะกระทงฟอยล์นะคะซึ่งจะรองด้วยพิมพ์อลูมิเนียมนะคะ สมัยก่อนนะคะเขาจะใช้กระทงใบตองนะคะเราจะใช้กระทงใบตอง2มุมเลียนแบบเหมือนขนมกล้วยนะคะ เราจะตักหยอดให้เต็มพิมพ์เลย ขนมตัวนี้นะคะหน้าเขาจะไม่ขึ้นฟูเท่ากับขนมกล้วยขนมมันนะคะหรือขนมฟักทอง เท่าไหร่นะคะเพราะอันนี้จะมีส่วนผสมของเหลวค่อนข้างเยอะกว่า เราจะหยอดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าขนมจะหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรานำขนมที่ได้นะคะขึ้นนึ่ง ตอนนี้นะคะขนมของครูนะคะก็พร้อมที่จะขึ้นนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปขึ้นนึ่งนะคะในน้ำเดือดนะคะที่เดือดไฟแรงนะคะประมาณ20นาทีค่ะ ค่ะตอนนี้ขนมสายบัวครูนะคะก็พร้อมที่จะขึ้นนึ่งแล้วค่ะเราจะนำไปนึ่งในน้ำเดือดไฟแรงนะคะนานประมาณ20นาทีค่ะ ขนมเปิดหน้านะคะ จะต้องเช็ดฝาลังถึงทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันน้ำหยดลงในขนมนะคะ เพราะขนมชนิดนี้เป็นขนมเปิดหน้าค่ะ เดี๋ยวพอครบเวลา 20 นาทีนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าหน้าตาของขนมเราเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ขนมของครูก็ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของขนมกันค่ะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะ หน้าตาของขนมของครูก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะแต่งหน้านะคะ เติมหน้าให้เขานะคะ เราสามารถใช้นะคะ วันนี้ครูใช้มะพร้าวนะคะ ค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะคะ ใส่ลงไป มะพร้าวนี้ครูไม่ได้คลุกเกลือนะคะ เพราะว่า ตัวขนมจะมีความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ถ้าใส่กระทงฟอยล์แบบนี้นะคะ สามารถเสิร์ฟได้ทั้งกระทงฟอยล์เลยนะคะ หรือถ้าเป็นกระทงใบตองก็สามารถเสิร์ฟได้พร้อมทั้งกระทงใบตองได้เช่นกันนะคะ ขนมในขณะที่ยังร้อนอยู่นะคะ จะมีความเหนียวนะคะ อาจจะติดมือนิดนึงนะคะ เราจะต้องรอให้เย็นตัวก่อนนะคะ ขนมถึงจะเซ็ตตัวแล้วร่อนออกจากพิมพ์ค่ะค่ะ ขนมสายบัวของครูวันนี้ก็ออกมาสีสันน่ารับประทานนะคะ ก็ขอให้ทางบ้านนะคะ กลับไปลองทำดูเป็นเมนูขนมไทยพื้นบ้านที่หาทานได้ยากมากในสมัยนี้ค่ะ วันนี้นะคะ รายการ Excellent Center ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ